สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนออีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ทีมงานมาสร้างบ้านป้าหลังที่สองครับ หลังแรก จัดไปแล้วหลังหนึงครับ นี่อีกหลังที่สอง เพิ่นว่าเอาอ้อแปลกๆเนี่ยหลังแรกเฮ็ดเป็นป่าห้วยครับพอหลังที่สองปุ๊บจัดเป็นป่าคลองทันทีเลย อันนี้คือคลองบ้านบกหนองอ้อครับ ที่ทีมงานมาเมื่อฟังกันดูๆนะครับ คือคลองนี้นะครับเด้อ
เขาเห็นแต่มันลงมาเบิดก่อน
แต่ทีมงานบ่มีเหาะเป็นของเจ้าของเลยนะครับ
เดี๋ยวบ้าเวียง ครับตอนนี้
ปีนี้เลยต้องเร่งสร้างเหาะ
ก่อนเอาว่างลงเลย หายหางไปสักพูดเวียงหายหัวไปสักพูด
ไว้ ตอนนี้กำลังเริ่มดำเนินการสร้างอยู่ครับแต่เบิ่งว่าสิเฮ็ดได้ใหญ่ส่ำใด เนาะมื้อนี้สิใส่เป็นไม้สองแบบครับอันนี้กกสมพอครับ แล้วก็อีกไม้หนึ่งที่ลงไปสีเหลืองๆครับก็คือต้นไผ่ทั้งต้น ไม้นี่ค่อนข้างหนักแต่ต้นนี้จมครับ ไม้ไผ่หมอย่อมจมน้ำเลยครับมันยังใหม่อยู่ นี่สิเอาตัวนี้แหละทับนี่ครับน่าจะหนักอยู่ แต่เพิ่นถิ่มลงไปสิเบิ่งครับสิจมบ่ จมอยู่แล้วครับเห็นเนาะจมลงไปแล้ว
อันนี้เอาขึ้นอะไรกินแล้วสารไป
ได้พี่น้องจำเนาะนี่นะครับเด้อเดี๋ยวจำไว้ครับว่ายามมาเอาครับปีหน้าเขาสิได้ป้าหลายส่ำใด หลังจากที่เราลงทุนไปแล้ว
โอ้ย กูมันเก็บข้อหัวกู
<laughs> มื้อนี้ทีมงานได้เมนูแซ่บๆเมนูหนึ่งครับนั่นคือเพิ่นเอาเป็ดมาเฮ็ดกินอยู่ห้วยครับ ให้กินข้าวปลาแต่ได้เมนูเป็ดอย่างแซ่บเลย อ้าวเริ่มซุ่มกันแล้วครับเริ่มเป็นส่วนเป็นทรงแล้ว ภารกิจมื้อนี้ก็แล้วแบบง่ายๆครับได้เฮ็ดไว้แล้วก็สบายใจครับปีหน้าได้มาลงเอาง่ายๆอ้าวนี่ให้เบิ่งเมนูครับมื้อนี้ครับตามที่โอนบอกไว้มื้อนี้ได้เป็ดงามๆครับ อันนี้เป็นเป็ดเทศนะครับเด้อตัวใหญ่ครับ น้ำหนัก
3 โล 2
3.2 กิโล เกือบ 3โลครึ่งพุ่นละราคา100
ซื้อมา 100
บาท
อร่อยนึง
คุ้มค่าบ่ครับเป็ดราคา100 บาทได้ 3.5 กิโลนี่ นี่ครับกำลังล่นอยู่ อันที่เพิ่นลดน้ำด้นนี่เพิ่นก็สิซอยจำอยู่นี่เลยเด้ <laughs> เห็นรถเห็นรถเอาอีหลีเออเห็นรถแล้วจะเหลี่ยมเลย
เอาปาดปาดปาดพอแล้ว
นี่
ขนุนดักขนุนดัก
ไปหลักก่อน
ขนุนดักปาดมาเลยปาดล่าง
เอาตักน้ำมา
โอ้ย
เจ้า
ล้างออกขูดน้ำมันออกนั้นเบิดเลย
ถอนขนถอนหยังมาแต่บ้านครับแต่พอมาถึงนี่เพิ่นว่ามันบ่เยอะมันบ่งามเพิ่นว่าล่นใหม่อีกที
งาม ไม่
เอาพอ
นึงซ้ำ
เออ
ท้องมันเด้
สองมันเอาแล้ว
บ่เอาแล้ว
เอาขนุนดักขนุนดัก
นั่นมันข้อใจเมื่อมันต้อง
มันงามพอดีแล้ว
งามจดเป็ดปลาตะเคียนงามก็งามเลยล่ะ
ล่นไหม ข้างบนมันสิบ่มันบ่มีน้ำมันในคอมัน
3 โล 7 คนลองทีเลยพอเอ้ย
เอาพอปาดขนุนดักออก
มันตกคนละครึ่งโลเลย
ครึ่งโลที
เอา เดี๋ยวไปขูดมัน
กูรอ
จำอยู่บ่น้ำปลา
จำจี
โอ้ย
ขนุนดักขนุนดัก
สิน้ำปลามาจากหน่อยเบิ่งสถานอยู่หั่นบ่
นี่ตรงไปก่อนก็ได้
เคยเห็นแต่เพิ่นกินข้าวอ่อนบ่เคยกินพ่อเถื่อ
เอามีตัวเขาพันขาเอาทุบบี้มันย่างใส่หัว บี้เป็ดบี้เป็ด
ปลาจุ่มนี่เขากินก่อน
เดี๋ยวบี้เป็ดนั่นละ
โอ้ยตาดเอ้ยเราอยู่ไสเนาะ
แก้วว่าแก้วบ่
บ่นี่หนวดนี่มาแล้ว ดักเป็ดจุน้ำปลาครับ
เออพี่น้องเอ้ย โอ้ยแสบเป็นฝ่าห้อง
เออ โอ้โห รุ่นนี้บ่ต้องสูนไฟเพิ่นกัน
ไอ้แต่เดี๋ยวรุ่นก่อน
ไอ้มีดตัว
เลี้ยงเป็ดพยายามใส่หลัวไฟด้วยครับเด้อ
ไม่แล้วนะ
กันทีมงานนี่เพิ่นผ่านเพิ่นเรียนตัดเอาแต่ดากเป็ด
อยู่ในรถอยู่ในรถ
ให้ล้อมลัวไฟไว้แน่เลยไม่ว่า
ขั้นไหน
คันไหนกับคันหุ่นคันหุ่น
บ่เห็น
มื้อนี้เสนอเมนูหยังเอ้า
คันพูน บ่มีจะไหนเนาะ
ลูกต้องมื้อนี้เสนอเมนูหยัง
สิเฮ็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ด
สุกแน่ดิบแน่เพิ่นสิต้มกระดูกมัน
อ๋อ
มันจังสิแม่น
ใส่ขนมขาวๆว่ามัน3เมนูครับ
อย่าว่าอมหนอค่ายออกเด้อดาบเป็ดจะได้มัน
บ่มีแล้วผู้นี้ สิไล่นี้ใกล้อยู่ไหนหายันใต้กับตับมันเบิดอยู่
สิบ่แย่งกับใต้กับตับเลย
ใต้ยังใต้แต่กับตับ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งเมนูครับเด้อนี่ครับ
มันสิบ่ย่างเขาใต้กับตับผู้นี้หาจังขี้เดียดอยู่คนอยู่นี่
คันบ่ได้กินลิ้นเป็ดเพิ่นว่าบ่แม่นคนพัน
แก้วนี่เต้าเด้เหรอ
นี่ลิ้นเป็ด
แก้วเขียวแก้วเขียว
ปากมันเจ็บๆเลย
ลิ้นเป็ดนี่คันเพิ่นผู้บ่ได้กินกันไปซื้อ เป็ดทานในโปโลในตลาดพานทองเบิ่งก็ได้กันเพิ่นบ่ให้กินเขาว่าบ่แม่นคนพานทองเขาว่า
ลุงจ้าว่าสิเสนอหัวเป็ดไทยบี
ไปย่าง
เดี๋ยว
ตัวอย่างหัวเป็ดไทยบีครับ เดี๋ยวให้ออกเนื้อมาก่อน จังสิเห็นว่าเป็นเมนูขึ้นมา
ไปซื้อมาไว้เลยค้างไว้
บ่ขังแล้วซื้อเฮ็ดเนาะ อื้อหือเลยดิ บ่มื้ออื่นมันพระอื้อหือก็เฮ็ดเป็ดเพี้ยนซั่นเนาะ อบเป็ดอบน้ำผึ้งบ่อบโอ่งบ่เว้ย
อย่างเด้อครับเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อันไหนสิเสียบคือหัวเป็ดท่าบี้
อันใดที่ว่า หัวเป็ดทาบี้
หีท่าบัวครับพี่น้อง
มาแล้ว นี่บ่ขมคักบ่
บ่ขม
บ่ผมแห้งเลย
บ่
เมื่อมันหวานตัวเดี๋ยวมันสิเอาขวดมันออก
เอาแตกเลยแตกเลยหลาย
คลุกใส่
บ่เบิดแล้ว
เลย เบิดแต่เสียบแต่หัวเป็ดทาบี้
คุกบี้เบิดแต่คุกเนื้อเบิดแล้ว
บี้เบิดแล้วบี้
เบิดแต่เสียบ
ผมเป็ดตาบี้เบิดครับ
อย่างเอาบักเท้าไปพี่เอาใส่รสดีในเด้อเท้าเด้อย่างเด้อ
นี่เอาเบิดนี่เลย
เอาเกลือมาเอาเกลือมาเอารสดีใส่มาเอามาไข่
เกลือก็มาแล้วรสดีก็มาแล้ว
เดี๋ยวไปอยากสักกันเลยทีนี้ขมเลย
เลย
เอาไปได้บัด
จูตับ
จกจกจกจูตับเป็ดเด้อพี่น้อง
ตอนนี้พ่อบอกลูก
คมบ่
ใส่กันละเพราะแต่มันขี้แม่งมันพอรสดีมันหอมล่ะ
มันต่อยบี้อยู่หน้าต่อยบี้อยู่ด้วย
มันดีสิเลย
หน้าพี่บอบ
ดึงออกคู่ต้นคอมัน
โอ้ จุตับเป็ด
เอา
จูด่าไปกระจุ
อันนั้นไม่ข่อยเพียงเอาอันนั้นมาข่อยก้อนมันก้อนเอามาข่อยสิล้างออก
เอาไปเขี่ยวมัน
นี่เอาพวกนี้เอาพวกนี้ข่อยจะเขี่ยนี่
เดี๋ยวให้เขาเจ้าถอกเจ้าวิทย์เสน่ห์เขาก็
บรรยากาศริมคลองครับมื้อนี้สิแซ่บๆแน่ มีภารกิจเฮ็ดปุ๊บแล้วก็ต้องมีของกินครับ
เหลือ ย่างแต่ยากกว่าไต้อีกล่ะ
แซ่บๆอย่าได้ไต้
ไต้พอแล้วเว้ย
หามได้เด้
บ่ให้แล้วไต้ที่นี่
ใส่มือจับอยู่นั่น
จุใส่ว่าจุใส่
เราเลี้ยงของเราดีอยู่เด้อเป็ดนี่มันขนาดว่าเป็ดแก่
ทีเด็ดครับทีเด็ด ทีเด็ดครับ จุ่มดักเป็ด เชฟเดี๋ยวเพิ่นกำลังร่นครับ เชฟ
ที่เดี๋ยวดักเก็บ
เอ๊ะในบ่พริกบ่
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้ว
นี่ข้างนี้
ออกแล้วโอ้ย
นี่ข้างนี้
ตายแล้วสิกินเดี๋ยวนี้
เชฟครับตอนนี้เชฟเพิ่งตั้งสีเผาอีกด้านหนึ่ง นี่ เอา
มันชุบมีดเนาะ
ปาดปูน้ำยากับมีพร้อม <laughs> มีปูน้ำยาทั้งหลังนี่
นี่
เล่นอยู่นี่
เจ้านายเจ้านาย
เอานี่
อื่นมันครับ
นี่
นี่ ฟิวละลอง
ก็แน่ดอก
กึกกึก
สารวัตรนี่ล่ะเรา
ตำแหน่งอร่อยครับตำแหน่งจุ่มดากเป็ด
มีคนอยู่อายุกินมันก็แซ่บเด้
เสียพระห้องมันพระห้องติละ
เอาเขาดิล่ะ
กินหัวเป็ดเอามาสาม
แผนกข้าวคั่วอีกทีนึงครับ นี่แผนกข้าวคั่ว
เอาเลยบ่จงก็เอาเลย
ตอนนี้ออกเนื้ออ้นว่า
อันนี้ลาบให้กินอยู่
เอาแต่ส่วนของเอิกมันอย่างเดียวครับหน้าอกมันอย่างเดียวแล้วก็เครื่องในแน่เนี่ยผสมน้อยๆ หลายได้นี่
หลายแห้ง
นั่นทีหลายได้นี่
ไอ้ก็สิพูด500ครับพี่น้อง
ดูครับงามๆเลย โอ้เนี่ยอ้นอยากถามนะครับว่าเป็ดราคา100นี่พอซื้อครับได้ 3.2 กิโลนี่
โอ
แต่บ้านอ้นประมาณนี้นะครับเด้อ
้
เดี๋ยวมือแรงผมจะเอาอีก2โต้มือแรง
น้องพี่ไหนพอซื้อบ่
หาบ่พอแล้วครับ
<laughs> ลูกก็ยากจ้องไว้กันครับอยากไปซื้อกัน
หาบ่พอ
สิไปเอาไปดังเทียได้เฮ็ดทำบุญ
บ่มือแรงใส่ มือแรงใส่นุ่มวนสั่งไว้ให้ ไปจับมาให้เขาจับเอาให้ซะไป
ไปเฮ็ดทำบุญให้เลี้ยงพระเลี้ยงหยังไป
อันนี้กินเบิ่งสิแซ่บบ่
เฮ็ดแซ่บๆ
แต่บ้านเพิ่นพร้อมขายครับ แต่มีเงินซื้อ
บ่แม่นดอกพวกเพิ่นสิขายถึงนั่นเพิ่นสิโลคอกเพิ่น
ของข่อยตัวนึงของข่อยอาจารย์ตัวนึง
นั่นมันเป็น3ตัวตัวนั้น
เฮาเอามาทำได้
4ตัวแล้วตัวนั้น
เพิ่นถึกเลยแม่บ่ต้อง มีเป็นตะสึแห้งเลย
ตัวถือมันสิอุ่นว่าเบิด
แม่นั่นอ้วนกูนี่ดอกงามกูนี่เนื้อหลายกูนี่
แต่มันสิน้อยกว่านี้
น้อยกูนี่แต่เนื้อหลายกูนี่เพราะน่ะเอิกมัน
น้อยกว่านี้โลนึง
อันนี้เป็นกินแห้ง
สามารถอันนี้มันเบิ่งแน่ดีล่ะ
แต่ตัวถึก เป็นว่าเนื้อเป็ดเทศนี่เนื้อตัวแม่ตัวถึกเนื้อคือกันเลย
เบิ่งแน่ดีล่ะเนื้อมันนี่
เบิ่งครับนี่นั่นละเบิ่ง
คันแม่นว่าแต่ก่อนพูด200เพิ่นก็ว่านี่ให้โตอันนี้ให้เฮา น้อยๆได้นี่ เนื้องามแดงจึงครึ่ง
เวลาสอบมาแต่เนื้องัวครับ
ว่าแต่เลี้ยงงัวพี่น้องว่าแต่เลี้ยงงัว
แดงงามเลย อยากหอมๆแซ่บ
เห็นมัน ไม่กินขึ้นยังแม่นมันจะหอม
ๆนี่
เอาออกเดี๋ยวเอาเลยตัวนั้นสุกแล้วตัวนั้น
โอ้หอมหอมมาเลยไหม
ของแซ่บของแซ่บไม่ได้นั่นเอาออกเลยออกเลย
หอมมาเลย
เอาแต่หัวมันไว้มันกินบางนั้น มันไปนั่น
หัวเป็ดทาบี้เพิ่น
ไอ้ดีเท่าบัวเพิ่น
ไอ้ซ้ำเอาซ้ำมาให้ในบ่สิโจ ซ้ำหนึ่ง
หมูตัวนี้ก็ยังหอมนะครับส่วนน้ำลายแตกแล้วดิ ไม่ต้อง
เอานี่ลูกต๊อก
หอนหอนบอดจาน
นี่ อุ้ยห่อนแห้ง เอา นี่
มาเด้อมาซิมเด้อ
ย่างปีกย่างหัว
นี่ ไปพ่อใหญ่เจิมเบิ่งก่อน
พ่อใหญ่เฒ่าจ้วมมึง
ตับย่างครับ
ตับใหญ่บ่เนาะ
ตับใหญ่แล้วดื่มใหญ่
อันนี้คือสุก
เอานี่ละ
เฮ้ยกินตับแซ่บเด้อพี่น้อง
ๆมันก็สุดเท่านั้นแล้ว
ตับย่างนี่แซ่บแห้งอีหลี ตับเป็ด
ขมน้ำสำไดนี่
ลุงตอง
อันนู้น
อันนี้คือท่าบี้ด้วยนี่
นี่ท่าบี้ ขมเป็นขม
ตับย่างท่าบี้ครับ น่ะ แนวนี้ที่น้ำพยายามกินไง
กินง่าย
มันบ่กล้าเกี่ยว
บ่กล้าแก้ว
ขาดเลี้ยนได้กันขาดพ่อแม่
ไอ้พ่อใหญ่ต้องกินแล้วสิครับมันยังแซ่บ
เอา
อันนี้คือส่วนที่เด็ดเด็ดนี่
ไอ้ปูตั้งทีลงที่นี่สิเอากระดูกสับให้กิน
ได้คนจะได้กินตับเป็ด
ตัวตำแหน่งพ่อครัวเท่านั้นได้นี่ส่วนมากมันสิหายไปในตำแหน่งพ่อครัวเรา
กับมันแม่นบอกว่าบ่ได้กินตับได้เป็ด
แม่น
หมากบ่กลัวว่าสิลากินก่อน เป็นซอยกินก่อน
กระดูกเล่าก็สิเอาไว้คือเก่าล่ะ
กระดูกเป็ด
เป็ด
อันนี้ให้มันกินเล่นไประหว่างรอเมนูสุก
รอเมนูสุกก่อนสิลาบอันนี้ย่างใส่บี้ครับนี่
เราจะได้ซีมือครับ ถ้าบี้มันแสบ
นั่
งรถไปบ่เราใช้เรารถเต็มคนนั่น
ข่อยยังบ่ทันคิดว่าสิล่ะ เอาจิตหมุนจิตมือเฮามันมือเฮาบาดเป็ดหรอก
แล้วมันเนี่ยหมุน
หัวเป็ดตะบี้อ่อนซีมไปส่วนอื่นครับบ่ขมครับ ออกหวาน ภาษามันใส่บี้เบิดพ่วงเด้บ่ขมเลย แปลกว่ะ
มันต้อง เจอบี้ไม่ใช่งอก เดี๋ยวสิ
ผู้ใดเอาลิ้นมันออกก่อน
ค่อย
แล้วก็หูที่เด็ดกันเนาะ แล้วก็หูที่เด็ดกันเนาะ
หาลิ้นปิกซับลิ้นก็บ่เห็น
เป็ดมันเล่นกูด
ลิ้นกูมันยังใต้เห็นบ่นี่
เดี๋ยวเจอบี้พระบิดาแล้วสิฮู้
เจ้าจะสลาดจะไปจิตติ ข่อยสลาดที่กันข่อยว่าปากคือ
เดี๋ยวมีลิ้นไว้ใส่
ลิ้นไปใส่ซับหมุนหาอยู่
นี่แหละ หมู่ว่าส่วนนี้คือส่วนของภัตตาคารเลยเด้นี่
ภัตตาคารล่ะดิ
หัวเป็ดปากเป็ดนี่
หัวทาบี้แล้วก็เพิ่นให้นี่ลิ้นขันจ้างปุ๊บขันจ้างเป็ดตัวนึงก็จะให้กินลิ้น
จังว่าได้กินเป็ด
เขาบอกว่าหัวทาบี้เขาเรียกว่าหีทาบัว
เอาตัวลองเตี้ย
หมู่เจ้า
เสียบเลยเท่า
หมู่เจ้าก็จะบอกครับ
ลุงต้องเอาบ่นี่ ที่เด็ดที่เด็ด
เสียบเลยเอามาไงนี่ล่ะ
เฮ้ยบ่ได้
บะโจกเอาทีละหัวเป็ดนี่บ่ขมกำลังแต่หวาน
โอเค
พ่อใหญ่เรากินสัตว์ปีก
เรากินไม่เปล่งหมดเนี่ย
ตั้งแต่เราขึ้นเครื่องบินมาเท่ากันนี้ เราหลับ
มันปีกมันแดงมันยังเด็ดปีกออกมันมากินสัตว์ปีก
เอาคือลุงบนก็บอกว่า
อย่างแล้วมากินสัตว์ปีกแล้ว
ขนาดแม่ปีกหมดแดงจกใส่จี่จ้วดแล้วยังเด็ดปีกมันออกมันเป็น
เออมันมากินสัตว์ปีก
หัวคือเนาะ
นั่นแต่ว่าท่านบ่สูบ่มันสูกันในนั้น
แต่เราสิพ่อแสนอยู่แต่เรา
พ่อแสนอยู่
แต่เราสิพ่อแสน
มันว่านั่น
มันมีเป็นแสน
เขาบอกว่าที่โจรต้องไปซื้อเรื่องเขาบ่ไปแล้ว
ไว้ตัวขับรถไปเดียวเถอะละ
ยัง เราเอาเงินมานอนขอ ดูจังที่เบิ่งนี่
เนี่ยขอผู้นั้นเนี่ยต้องขอเนี่ย ขอให้แน่ขอให้แน่ อันนี้ใส่เลือดยึดป่ะครับเด้อ
นี่
สุกแล้ว
ตัวนี้โตใส่เลือดครับ
อันนี้ใส่เลือด
แต่ตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นเมนูบ่ใส่เลือด
แล้วแต่ผู้มัก
คือโตคือเฮานี่ล่ะ
แต่ถ้าเราออกจากงานเฮาก็ได้กิน
ไอ้ยะ
เบิ่งพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องของแซ่บนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
น้ำลายแตกเลย
มันต้องยิงสีจังแมน
เห็นอะไรอยากซีมเลย เห็นอะไรอยากซีมเลย
ลองเด้อซีมเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่บ่ได้ตอก ดอกไม้มาแต่ตะกร้า
ดอกไม้
หยังสมดียังข่อย
ตัวนี้คือบุกพริกหลายๆว่ะ ตักใส่มือได้เลยครับ
มาครับตอนนี้เมนูพร้อมเสิร์ฟครับ ถ้าที่โอนแนมเห็นตอนนี้นะครับเด้อมีประมาณ3เมนูครับ เมนู ต้มซี่โครง ต้มซี่โครงเมนูหนึ่ง
ไหนยับบินเลย
แล้วก็ลาบซุกอีกเมนูหนึ่งแล้วก็ลาบไส้เลือดอีกเมนูหนึ่งครับเป็น3เมนูครับ
ลาบเป็ดร้อยเดียวได้หลายเมนูพูดดอกครับ
ซ้ำก่อนยังหลาย
นั่งริมคลองเลยครับมันนี้กินแซ่บๆคือเก่าครับ
จะตาตัวซ้ำเขามาบด
บ่จะกินเมนูหยังก็ต้องให้บรรยากาศได้มาที่หนึ่งครับบรรยากาศได้ต้องมาก่อนเลย
เอามาอีก
ลูกอีกท่านนึง
มัน
มาได้ครับพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ลงมือเลยเด้อ
ลงมือเลยลงมือเลย
มีตัวเมนูแซ่บๆครับผู้ใดเคยกินลาบเป็ดถือว่าเมนูเป็ดนี่ผมว่ายกให้ที่หนึ่งเลยแซ่บแห้งเลย ยิงมากินในห้วยในคลองนี่ยิงแซ่บแห้ง
จานมีบ่จานพ่อบ่
จาน
มีผู้เดียวเนาะ
จานใส่ของนะ
บ่แล้วไป
มาเดี๋ยวอาจารย์มาแล้ว
จานเดียวก็จานเป่าสมดอกจานจานทางง่าย
จานว่าง
เอานั่ง
มาเดี๋ยวปลาซิมครับ
เอาเลยเลย
ปลาซิมเดี๋ยวเปิดได้ครับเด้อ
อย่าตักอะไรเด้อทั้งพี่มันสิแบง
นี่ครับแซ่บๆครับนี่
พ่อก่อน พ่อก่อน
อิหยัง
สิแบ่งให้เขาอยู่นี่
คมบ่ เงียนบ่ล่ะ
ผมแซ่บๆก็ดีเชื่อคนนี้
เอา
เขาไปสุกกิ้งเสือกลงไป
อย่ามาอย่าแย่กันอย่ามาอย่ามาพี่ได้แล้ว
พี่น้องเอ้ยมากินข้าว
มึงอยากกินของกูไหน
16 นาฬิกานี่
มามันแซ่บเลย
มาแล้วซิมเมนูหนึ่งครับเมนูห้วยเลือด
ห้วยเลือดเด้อพี่น้องเด้อ
เลือดแดงมาอีกหน่อยหนึงครับสำหรับผู้ที่มัก
มากินของแล้วกันมา
มา
กินของในกันพี่น้อง
นี่ครับ ห้วยเลือด
ก้อยลาบใส่เลือดกับลาบใส่เลือดพี่น้องเอ้ย
บ้ากลัวจะบ้าหน่อยบ้าคนอยู่เลย สตาร์ทอื่นปั๊บเลยสตาร์ท
มันอาจจะเสียงดังนะครับเด้อเนื่องจากนางอยู่ไต่ห่มอยู่ขายเนาะ
ไปอยู่ข้าง
มันเสียงดังเนี่ยแต่นางอยู่ตีข้องเลยนั่นขายเห็นข้องเลย
พี่โรดไปไหนไปโรด
โอ้ยเขาตัดปีกออกเพ่งเอาจ้ะเนาะ สัตว์ทั้งบกทั้งน้ำเลยมัน
แต่ว่าไปไม่ได้มือก็สิ แบกไปดอก
เดี๋ยวมาพัก
ไปได้
อันนี้สตาร์ทไปใส่อู้นั่นว้ายเนี่ยมันเห็นมันบ้าง
ไปนั่งแย่กันอยู่คุณ
แต่มุมหนึ่งก็แย่แต่มุมหนึ่งก็แย่ก็แย่กันครับเนี่ย
อยากไปตู้ อยากไปใกล้มันกินตาถึงอยากไปเจ้า
เราสะสมไปถึง
ไปหาน้องหัวตู้
อายตัว
อายตัว
น้องตัวเพิ่น
เพิ่นอะไร
อายตัว
อาจจะตา
มันครับเมนูครับเป็ดลอยเดียวกินได้อ่อมวงเลยนี่
หลายไปหลายไป
สดได้อ่อมวงเลยยังวะ
หากินยากเด้อเป็นร้อยเดียว หากินยาก
นำหายกันรุ่นเติบ
หายาเด้อพี่น้องเป็นอันเป็นร้อยหนึ่งนี่
เรียกไปจับไป3ตัวเด้อ300เอาเงินอุบลไป มาไว้ตัวถึงคนไหน
ลองกินบางขนาดนี้ก็แม่งในร้านอาหารเขาจะคิดราคาจังไง
นั่นตี
4,000 เถิด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่ว่าจะได้
ใบหลายสนิทได้ถ้วยแต่ละถ้วยเขานี่
ว่าวังเสาย่านจับถือตัวเมียน่ะ
มันมีหอนตัวเถอะ
เออก็นั่นแหละ
เขาบอกซ้ำอ่างมาใส่ต้องกินดอก
แงน
โตจับเป็ดที่หลังโตเจ้าเบิ่งเจ้าเสียบมันค่อยมันก็
บ่อัน
อันนี้มีค่อยมันก็ถึก
บ่มินว่าอันบ่แม่นถือตัวเมียกูบ่เพิ่นว่า
บ่มี
ตัวเมียจะได้ตัวถือ
นี่หำบ่ล่ะ
ของไผ่
โอ้ยจำเนียน
ของอีไก่ไก่ลูกสาวที่เงียม
โอ้
สร้างมาแรงตาตู้จับสามตู้เลย
มันแสบแต่เป็ดนี่แหละแน่นอนเลย
ไว้เขากินชนะประจอมนี่ มันได้สดสองเทียแล้วอันนี้เขากินน่ะ
สนามมาดีกว่า
ลองเบิ่งก่อน
ว่าสนามมาดีกว่า
มันเป็นอย่างเป็นโหลด
บอกว่าสนามมาดีกว่า
กินเป็ดเลยข่อยเป็นเต้าขี้หรอก
ลองเบิ่ง
ไม่อีหลีตัว
ปีกมันบ่แล้วใจเดี๋ยวปีกมันเอาอย่างกินต่างหากตัว
กินหลายเที่ยวแล้ว
ลองเบิ่งมัน
ลองขี่รถมาว่านอีเมียมันว่า เจ้าบ่มางานกับพ่อมือเอ้าไปแล้วเดี๋ยวไปกูหน่อยนึง เจ้าบักหลานเราเขาเจ้าว่าไงมันว่าหันกันมันเป็นหยังไปเจ้าเป็นเจ้าขี้มันดื้อ
มึงอย่าหลงเด้อก็บอกว่า
เมียนมัดมันดื้อมันว่าว่าอีเมียนมันว่า
ไปกันมันบอกมันรอแล้วมึงจะหลงไหน
เจ้าเขาบ่หลงเขาก็เลยบอกกับมันว่า มันสิเมียนกูก่อนกูสิเมียนมันไปสิบ่ว่า
ไผสิเมียนไผว่าติ
เจ้าบ่ได้มางานกับพวกมึงขอให้เจ้าเราไปกูหน่อยนึงมันหน่อย
มาพี่เรานี่ต้มมันนี่ ต้มกระดูกพยากันยาเราต้มเอาซับกระดูกยังไงสิละ
จับเขาไม่ยังดาบ
ผักบ่วะ ผักบ่วะผักตุหมูมันบ่พอนะ
แต่ตุ่มไปแล้ว
เขามันเข้ากันบ่ล่ะ
เขากันหรือเนาะ
แม่นบ่
ผม
บ่มีบักมันก็เข้าแล้ว
ผักอุบลนี่ผักมาแต่อุบลนี่
กับลาบเด้อ
การมือผล
ตัวเป็ดก็ไม่ยัง
ผักมาจากตะก้านเลยนี่
ตัวเป็ดก็ไม่ยังไปงอกกินเบิด
มันดักไปบ่ทันเว้ย
มันดักแบบนั้น
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยว่าถ้ากินข้าวบ่นี่เมียเอิ้นกินข้าวยามมื้อแลงก็ว่าโอ้ยเจ้ากินก่อนเจ้ากินก่อนนี่ล่ะมากินคำ
เดี๋ยวคนเราอินเต็มพุงนี่แม่ง
นี่แม่ง
พ่อใหญ่งอกคนมักดาก
มักดาก
มักดาก
ดากเป็ด
ดากเป็ดดากไก่ดาก กินที่โพด
ดักมักหลายดักอยู่ ดักเขียนสั้นๆ
เดี๋ยวอันขอถามเจ้าเนี่ยดาบเบียดกับอันดาไก่ เจ้ามาอันไหน
จะมักได้อยู่
เจ้ามาแบบใด
ดาบคน
เอามักเป็ดกับไก่เอามักดักต่อกัน
เอาสอง
รุ่นซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่งตัดไปเฮา
บ่อันไหนแซ่บอันไหนแซ่บก็กัน
ตาไก่แซ่บกว่าอยู่
เออดัก
กันนะแต่ว่าสู้เป็ดบ่ได้ดอกผมว่า
แน่
มันใหญ่
ว่าผมเคยกินแล้วนะ
บ่ฮู้เว้ย บ่ฮู้บ่รู้ก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs> มารอเลย
โอ้ยกินกับอะไร ดูสิ เราสมัคร
แค่นออกแค่นแล้วก็มี
จะเป็นปักตาเฮ็ดถ้าอยู่กินหมดแล้วอ่ะ
มักอยากไข่แล้วอยากเป็นใครมักมาเลย
ครับน้องมันบอกกันนั่นล่ะ
กินได้ยังไง
มันกินแต่มึงโหจะทัดไว้
เนี่ย ก็เว้ากันไปจะดีเนาะ
แม่นอยู่
อยากเป็ดมันบ่แซ่บมันดักไงดักไก่บ่ได้
เรื่องจริง มึงว่ามันเรื่องจริง
แต่ว่าอยากไก่เด็กอยากเป็นเด็กหลาย
ยังเห็นไหนเนาะ
โอ้ตัวต่อปลามือพี่
โอ้พี่
หลายเป็ดต่อปลามือหมดเลยเบอร์หน่อยเนี่ย
มันตามมันก็มักอยู่มันหลาย
แต่ว่าคุ้มพลอยมันสุดดักไก่บ่ได้
เบอร์ดักเป็ดกันมันอันนี้มันพออยู่ไหน
กันก็มีแขวเยี่ยวมันก็พลอย
มีแขวเนาะ
สาวเกี่ยวมั้ย จะเบิดได้บ่เปิดแล้ว
แต่ว่าจะเบิดหรอ
เอาโพด
แต่ถ้าว่าเรื่องย่อนี่การได้เฮ็ดไว้มันเป็นดีเลย
ส่งเขาแล้ว
นั่นทีโอนอยากมีจากสามย่อพุ่นน่ะ
คือว่ามี คือกันมาหายอเมื่อใดก็มีป้ากินมื้อนั้น
นั่นที บ่แม่นเอาทีเดียวแล้วเด้ปีหนึง
เฮ็ดได้แม่น
เว้น2 เดือนมาเอาอีกทีนึง
ปีหนึ่งสองเที่ย
3 อาทิตย์บ่
นั่นที ทีไปอีก2 เดือนมาเอาทีนึงเว้น2 เดือนมาทีนึงสิ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องเห็ด มัน
กินเห็ดจังเลยพ่อหน่อยเนี่ย
บ่มันเป็นลำคาญของบ่
บ่ดอกเพราะว่า
นี่นี่ย่อนึงข้างหน้านี่ยางไปอีกเบิ่งนี่
เฮ้ยทีวิรัต
นี่ยาม
เข้ามาตาไข่เลย
ยามแล้วเพื่อน
พ่อมือมาเดี๋ยวไปได้กัน พ่อตาไข่
ยามไปเอาเพื่อนว่างั้นเห็นย่อน้อยๆอยู่หั่นบัดนี้โจเพิ่นว่า
กันได้พ่อย่
อย่อแม่นบ่สตาร์ทเพิ่นว่า ย่อยังสิน้อยยังเดียวอะ
เขาเด้อนี่ เขาเด้อ มันเต็มหม้ออยู่นี่
มันจะให้พี่น้องรุ่นเบิ่งครับเด้อปีหน้าครับแต่จำไว้ เนาะบ้านหลังนึงที่เฮ็ดไว้ก็คืออยู่บ้านห้องบอที่โอนไทยเบิ่งตั้งแต่ที่แรกแล้วก็เนาะอีกเนาะที่สองคือบ้านหลังที่สองก็คืออยู่นี่ครับนี่แหละ เราเบิ่งผลงานปีหน้าครับ
บ้านเขมิ้น
นั่นแหละ66ครับ
บ้านเขมิ้นบ้านบกระอ้อ
นั่นแหละแล้วมาเบิ่งว่าผลงานเฮาเฮ็ดไว้จังซี่เฮ็ดประมาณนี้พอมาเอาป้านี่สิหลายส่ำใดโอนอยากให้เบิ่งประมาณนี้แหละ
กระเทียดไปเรื่อยๆแล้ว
ผมมันเฮ็ดง่ายเด้อ มันถิ่มลงถิ่มลงก็ซื้อ
เดี๋ยวพี่น้องก็เลยกดแชร์เนี่ย
มันหยอเป็นเฮียนเป็นเฮียนป้า
เฮียนป้าเฮียนป้า
ป้า
เขาเฮ้ยมัน
มันสร้างบ้านให้ป้าอยู่
มาให้เขา
เอาเขาอีกเดียวไปไง
กูอยู่ในหมอตักเอาเอง นี่เขาเต็มหมออยู่นี่
กินในอีเมเตอร์
เฮียมันเรียกนะ
<laughs> มาเรียกสิบ่ได้กินเขาบ่ น่ะพ่อใหญ่เบิดจานเบิดจานหนึงแล้ว
กินเรื่องบุญเนาะ
เขาไอ้พ่อใหญ่งอกมองมองมองทีมองป้าซิวจะ สู้แล้ววะ
ยัง คือปั๊มเลยคือเรื่องอื่น
ไปจอดรถเบิ่ง เพิ่นไล่รถเขาห่าวป้า อันนี้ยังในข้องมันข้องถั่วบ้าน